สวัสดีครับผม Eng Napat นะครับวันนี้ผมก็จะมา cast เกม World of War Ship นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเรือชั้นกีรอฟนะครับ ซึ่งเป็นเรือค่ายโซเวียตเหมือนกันนะครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วย ผม รู้สึกเจ็บคอครับ เข้าเกมมาแล้ว มีแรงคอนด้วย โอเคครับเสียใจโอ้ยโทษโทษกล้องลง มีแรงคอนด้วยครับ อ้าว เป็น base capture นะครับ โอเคครับ ไปเลย รู้สึกว่าเพื่อนเขาจะเบี่ยงไปขวา โอเคครับ เจอเรือชั้นคองโกครับแบบนี้ก็เปิดก่อนครับ เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้โห มีเรือตอร์ปิโดดักอยู่ข้างหน้าด้วยครับ เรือญี่ปุ่น ยิงยิงดีโฟกัสดิ ยิงยิงไปยิงไป ตอนนี้ใช้กระสุน HE นะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสการติดไฟนะครับ โอ้โห มันเล็งยากเลย ขอบอกเลยนะว่าเกมแบบนี้น่าจะเล่นในคอมมันน่าจะง่ายกว่า มาแล้วมาแล้ว ยิงตอร์ปิโดไปดักเราก่อน โอเค ยิงไปแล้ว เฮ้ย ต้องหลบละ เลือดเราเหลือครึ่งหนึ่ง โดนมานั่นน่ะ โดนมานั่นน่ะ โดนไหม เฮ้ย โดนว่ะ โดนลาดว่ะ ไม่พอโดนลาดอีก โอ้ ปั๊มเลือดก่อน โอเคครับ โอ้โห เอาละครับ เรือมันเปิดแล้ว โอ้โห damage อย่างแรง ติดไฟด้วย เฮ้ย มันยิงตอร์ปิโดมาป่ะวะ ตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้ cast เกม ครั้งแรกเลยครับ ปกติจะ พากครับ ไปไหนของมันวะ พอมีเรือพิฆาตลำหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ มันหลบหลังเรือพิฆาต เฮ้ย ชิบหายแล้วยิงมา โอ้ โดนไหมโดนไหมโดนไหม ถึงปะวะ ถึงไหมถึงไหม อุ้ย โดนว่ะ โดน โอ้โห สองลูก เสียดายลูกนึงไม่ถึงว่ะ เนาะ ครับเรือเยอรมันครับ ต้องช่วยซ้ำหน่อยละ เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน มีใครได้ First Strike ไปแล้วครับ เฮ้ยติดไฟแล้วเอ้ย ไฟติดไฟอุ้ยไม่ติดว่ะเกาะมันหนาไป อุตส่าห์เปลี่ยนมันเป็น HE แล้วครับ โดนล้าไปอีกแล้วมันจะรีโหลดนะ โอ้เพื่อนเราแตกเรียบร้อยครับ โอ้ ยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิง โอ้ย เรียบร้อย แตกเรียบร้อยเลย โอ้เข้ามาแล้ว ยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงยิง โอ้ย โอ้อะไรวะ โดนล้านอีกแล้วอะครับท่านผู้ชม เปิดคองโกก็ได้ ค่อยยิงมัน ติดไหม โอ้โหเกาะมันหนาเกินไปครับ ค่อยๆเล่นใจเย็นๆนะ โอ้ยเฮ้ยมีเรืออีกลำนึง มีเจ็บคอครับ โดนไหมโดนไหม ยิงไปขนาดนั้นเอ้ยโอ้โห จะตายแล้ว ถ้ามีคนมาล้าช็อตนี่เราเซ็งเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับโอ้โห สุดยอดเลยแตกแล้ว ดีนะไม่มีใครมาล้าเลยเดี๋ยวคองโกลง
Our team is about to win.
คองโกครับ ต้องใช้ HE ก่อนนะครับเดี๋ยวติดไฟ อะไรวะไม่รู้ โอ้ อะไรวะ ต้องไปดักหน้ามัน เฮ้ยมันยิงมาว่ะโอ้ เมื่อกี้มันใช้เมนกันยิงครับอันนี้ secondary นะฮะ โอเค มันจะได้ไหมใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราอ้อมไปตีมันดีกว่า โอ้มันก็เหลือลำเดียวแล้วนะครับ โอ้พี่เด็ก เฮ้ยไม่น่าประมาทเลย เลือดก็เหลือแค่นี้เฮ้ยติดไฟแล้วอย่างนั้นดิ อ้าวไม่ดับเฉย ไปยิงตะเบลเลย มาแล้วโดนโอ้โอ้แตก โอ้ โอเคงั้นดูเพื่อนเล่นก่อนแล้วกัน อย่างน้อยก็ทำ damage ไว้60,000 68,000ครับ 68,000 19,000โอเคครับจบเกม หุยได้ MVP ว่ะ ถึงแม้โดนลาดบ่อยครับก็ โอเคครับไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ